ช่องอลันนิจาวสกี้มี Facebook Fanpage แล้ว สามารถซื้อสินค้าและพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมได้ที่อลันนิจาวสกี้แฟนเพจ
สวัสดีครับ พบกับผมรันจาวสกี้ และวันนี้จะเป็นการรีวิว สิ่งนี้นะครับผม อ้าวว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 ้าวอยากได้มานานแล้ว บ้า <laughs> โอ้ย สุดยอด ได้มาสักที <laughs> ขอกอดหน่อยนะ อืม อ่า <laughs> ตัวนี้ก็คือผลไม้ปีศาจจากเรื่องวันพีซซึ่งไม่บอกก็รู้อยู่แล้วนะว่านี่คือผลไม้ปีศาจ แต่ว่าผมก็ต้องพูดอะเนาะ เพราะว่าผมน่ะรีวิวผลไม้ปีศาจในคลิปนี้อะนะ <laughs> ก็ ในกล่องนี้จะมีผลไม้ปีศาจอยู่แค่สี่ลูก ซึ่งสิ่งที่ผมคิดเอาไว้คืออยากให้มีผลไม้ปีศาจอีกสักสองลูกเป็นหกลูกอะนะ แต่ก็ไม่เป็นไรอะ สี่ลูกก็สี่ลูกอะนะ โอเค ตัวกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค ก็ ถามว่า ทำไมผมถึงอยากได้นักอยากได้หนา สิ่งที่ผมอยากได้เพราะว่า ตัวผลไม้ปีศาจ พวกนี้ มันเป็นไฟ แอล อี ดี <laughs> มันเป็นไฟโคม อ่า ก็เลยชอบไง อ่า โอเค ก่อนที่จะ เปิดกล่องนะครับผม ผมขอเช็ดหน้าเช็ดตาก่อนแล้วครับผม อากาศร้อนมากเลย ไม่รู้ร้อนอะไรนักหนาก็ไม่รู้ แต่ก็คิดว่าหลังจาก หลังจากที่ รีวิวคลิปนี้เสร็จนี่ก็คงจะ อาบน้ำและเข้านอนเลย ไม่ไหวแล้วจริงๆ ร้อนมากเลยวันนี้ โอเค คือ ในความคิดผมนะคือ ที่ผมดูวันพีซมานี่คือ ผมยังไม่เข้าใจนะ ทุกวันนี้นะคือวันพีซคืออะไรอะนะ <laughs> วันพีซคืออะไร แล้วก็ ผลไม้ปีศาจตั้งแต่กำเนิดแรกๆเลยนะ เออ มันเป็นยังไง คือผมอยากเห็นนะเออคือสองสองสิ่งตั้งแต่ที่รู้จักเรื่องวันพีซมาก็คือหนึ่งเลยก็คือวันพีซคืออะไร และอันดับที่สองก็คือ กำเนิดผลไม้ปีศาจที่แบบ แบบ มันมันคืออะไรอ่ะมันเป็นยังไงอ่ะผลไม้ปีศาจแบบแบบต้นกำเนิดมันอ่ะเนาะ แล้วพระเจ้าแห่งท้องทะเลคืออะไรอ่ะ ทำไมถึงเป็นแบบว่า ใครที่กินผลไม้ปีศาจจะทำให้ ว่ายน้ำไม่ได้อย่างนี้เนาะก็เกี่ยวกับพระเจ้าแห่งท้องทะเลเนาะเพราะว่ามันก็กล่าวถึงด้วยเนาะ แต่สำหรับผมในตอนนี้คืออะไรรู้ไหม วันพีซคืออะไรวันพีซก็คือชุดว่ายน้ำของสาวๆ <laughs> เท่าที่ผมคิดในตอนนี้อะนะ <laughs> เออ ก็ เซ็กซี่ดีอะเนาะอืม <laughs> โอเคเดี๋ยวมันจะนอกเรื่องอะนะเปิดเลยดีกว่านะ อ่า อืม นี่แบบนี้นะครับ โอเค อ่ะมา เปิดเลย โอ้ยชื่นใจจริงๆได้ ของที่แบบอยากได้มานานแล้วซึ่ง ตอนนี้รู้สึกว่ามันหายากแล้วแหละนะ ก็ของมันเก่าเลยเนาะเก่ามากแล้วแหละ แต่ผมชอบนะคือแบบถึงมันจะไม่ใช่งานลิขสิทธิ์นะแต่มันก็โอเคนะ อืมโอเคได้ละ มาเปิดเลย อือหือ โอ้ โห กิน โอ้ โห รู้เลยว่ามันเป็นของแบบเก่าเก็บไว้เนี่ย แต่ก็ หรือคิดอีกในหนึ่งก็คือนี่คือกลิ่นของผลไม้ปีศาจ <laughs> เอาซะเสียเลยนะเนี่ย <laughs> โอเค เออ เริ่มจากตัวนี้เลยเนาะ ตัวนี้ ก็คือผล โกมุโกมุอ่าเป็นผลของ ยางยืดเนาะคุณสมบัติในการ แบบเป็นผลยางยืดอ่า ซึ่งคนที่กินมาเข้าไปก็คือพระเอกของเรานะครับผมอ่าลูฟี่นะ อ่า ซึ่งขอออกตัวก่อนนะครับผมว่าผมน่ะไม่ได้ตามวันพีซตั้งแต่สงครามมารินฟอร์ดแล้วนะ ผมก็ไม่ได้ดูไม่ได้ตามเลย ก็อาจจะ อาจจะจำอะไรไม่ค่อยได้บ้าง หรือ หรือแบบแบบ เราตามไม่ทันแล้วเนาะว่ามันยังไงบ้างก็ไม่รู้แล้วอย่างก็คือมันก็นานแล้วตั้งแต่สงครามมารินฟอร์ดนี่เนาะ อ่า มันเปิดไฟโคม เปิดได้อึ๊บเอ้ย เฮ้ยใช้ได้ ได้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 เจ้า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  เฮ้ยเจ๋งอ่ะ เจ๋งจริงเจ๋งจริง เฮ้ยยอดยอดยอดเจ้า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  โอเค วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ ต่อไปก็ผลนี้นะครับผม อ่า ชื่อผล ผลไม้ตัวนี้ชื่อผล เอ่อ เมล่าเมล่าเออ ถ้า ถ้าตอบไม่ได้นี่คือ โดนแน่ๆแล้ว <laughs> จริงๆ ผมเชื่อว่าต้องโดนนะ เพราะว่า ออกจะดังอะเนาะ เออ แล้วอีกอย่างก็คือ คนที่กินมันเข้าไปมีสองคนนะนะ ผลตัวนี้ก็คือผลไฟอะนะ อ่า ผลเมล่าเมล่าเนี่ย ก็คือใช้ไฟอะแหละ คนที่กินมันเข้าไปก็จะมีเอสที่เป็นลูกชายของโจรสลัดโกโรเจอร์ ก็คือราชาโจรสลัดนะนะ แล้วก็คนนึงก็เป็นซาโบ คือ คือลูฟี่ เอส แล้วก็ซาโบนี่คือโตมาด้วยกันนะเนาะ ก็แทบจะเรียกก็คือเป็นพี่น้องสาบานกันนะเนาะ อ่า โอเค เปิดไฟเลย เปิด เฮ้ย เฮ้ย สวย เฮ้ย เหมาะมากเลยเนี่ย เออ เหมาะมากเลยที่เป็นผลไฟอ่ะ เฮ้ย เจ๋งจริงอ่ะ สวยนะเนี่ย อืม เออ จะว่าไปแล้วนะ ตัวผลผลไฟเมล่าเมล่านี่ ลักษณะมันเหมือนผลไม้อะไรอะ อืม แก้วมังกรหรือเปล่า คือ ผมไม่รู้นะว่ามัน มัน เอ่อ เป็นแบบต้นแบบมา ผลไม้นี่เป็นผลไม้อะไร แต่ผมขอเรียกว่าเป็นแก้วมังกรแล้วกันเนาะ เพราะลักษณะที่ผมนึกได้ตอนนี้ก็คือแก้วมังกรนะนะ ส่วนตัวผล ยางยืดโกมุโกมุนี่ มันลักษณะเหมือนแตงไทยอะเนาะ อ่า ก็ น่าจะเดาได้ไม่ยากอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าลักษณะมันก็คล้ายๆแตงไทยอยู่แล้ว โอเค ตัวนี้ ผลตัวนี้ก็คือผล ผลโอเปโอเป <laughs> ผลโอเปโอเปก็ คือลักษณะมันก็คือ เป็นสตรอเบอรี่ใช่ไหม <laughs> แต่ลักษณะมันเหมือนหัวใจเนาะ ก็คนที่กินมันเข้าไปก็มี ก็มีสองคนนะครับผมก็มี มีน้องของฟลามิงโก้นะ แล้วก็ แล้วก็รอนะครับผม ซึ่งคุณสมบัติของผลไม้ปีศาจตัวนี้ก็คือผ่าตัดนะนะ อ่า โอเค เปิดเลย เฮ้ย ใช้ได้นะเนี่ย เฮ้ย สวยอยู่นะ เฮ้ย ยอดว่ะ เจ๋ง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  เอาเลยอะเนี่ย โอเค ผลสุดท้าย อ่า ผล เอ่อ ผลยามิยามิ เออ ผลยามิยามิ คนที่กินมันเข้าไปก็คือหนวดดำ อ่า จำได้ <laughs> คือ ผลตัวนี้เป็นผลความมืด อ่า สามารถ ดูดพลังของผลปีศาจได้อะนะ คือโคตรโกงอ่ะ โกงจริง อย่างโกง เออ ลักษณะ ผลไม้ มะเขียบหรือเปล่า <laughs> น้อยหนาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> คือผมดูไม่ออกอะจะว่าองุ่นเหรอ ก็ ไม่รู้อะ ผมดูไม่ออกจริงๆอะว่า มันเหมือนผลไม้อะไรอะ แต่ก็ช่างเถอะเนาะ อ่ะ เปิดไฟสิ อ่า เป็นไง ใช้ได้นะเนี่ย สุดยอดเลย เฮ้ย เจ๋งนะเนี่ย แบบนี้ ยอด เออ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ ผมเปิดให้หมดเลยดีกว่า โอเค เฮ้ย แต่ ถามว่าผมชอบ ผมชอบตัวไหน ผมชอบผลผลไฟมากเลยเนี่ย ผลไฟดูสวยมากเลยนี่แบบเด่นแบบเด่นเวอร์อะ <laughs> สุดยอดจริงๆอ่ะ อู้ ก็ ถือว่า พอใจไหม พอใจมากเลยเนี่ยกับ ผลไม้ปีศาจแบบเป็นไฟโคม แอล อี ดี เนี่ย ชื่นใจ แต่กลิ่น กลิ่นแรงมากเลยอะ คือ รู้เลยว่า มันเป็นของเก่าเก็บมา คือแบบเก็บมานานแล้วก็ แล้วก็มีกลิ่น ความเหม็นอับอะนะ คือ กลิ่นแรงจริงอะ <laughs> โอเค ก็ถือว่า ถือว่าเป็นของที่แบบ น่าสะสมดีนะ <laughs> เวลาที่เรานอนไม่หลับอะเนาะ ก็เปิด เปิด ไฟโคมของผลไม้ปีศาจพวกนี้อะเนาะ ก็ดูเพลินๆไปก็ ก็โอเค หรือบางทีก็จะเอาเป็นไฟนอนก็ได้เนาะ คือแบบบางคนก็มีนะ เออ บางคนถึงไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือ หรือผู้ใหญ่ก็ จะมีนิสัยที่แบบว่าเวลานอนจะชอบเปิดไฟนอนนะเนาะ ซึ่ง คือ เมื่อก่อนผมก็เคยเป็นไง ตอนเด็กๆผมก็เคยเป็น แต่ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วล่ะ เออ ผมก็เข้าใจ บางคนอย่างที่ว่าแหล้วเนาะ บางคนเขาคือนอนไม่ได้ถ้าไม่เปิดไฟนอน ก็ไม่ว่ากัน เอาละ ก็ถือว่า โอเค เออ ดีใจ ชอบมากเลย <laughs> ก็จบไปแล้วนะครับผม สำหรับการรีวิว ผลไม้ปีศาจจากเรื่องวันพีซนะครับผม ก็ อย่างว่านะ ของมันต้องมี <laughs> ของมีค่าน่าสะสม โอเค ผมก็ขอตัด part เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ และสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับเพื่อนฝูง